วันนี้แคทจะมาแจกสูตรกาแฟส้มที่ไม่ใช่แค่กาแฟส้มแบบธรรมดา วันนี้นะคะแคทก็จะมีแบ่งปันทั้งหมด สอง สูตรด้วยกันนะคะ อเมริกาโน่ส้มธรรมดา แล้วก็อเมริกาโน่ส้มสูตรพิเศษที่ทานง่ายขึ้นนะคะ สดชื่นด้วย ไปดูกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ เราก็จะนำตัวส้มนะคะ ตัวน้ำส้มนะคะ ผสมกับตัวช็อตเอสเปรสโซ่เราก็จะได้เป็นกาแฟส้ม เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าทำยังไง นะคะ แล้วก็เริ่มเทน้ำส้มลงไปนะคะ อเมริกาโน่ส้ม Black Coffee Orange ปึ๊บ เติมน้ำแข็งให้เต็มแก้วสักนิดหนึ่งโอเค เราก็จะเพิ่มความน่ากินนะคะ ด้วยส้มค่ะ พอไหมอันเดียว ปึ๊บ หนึ่งถึงสองชิ้นนะคะ
สูตรต่อมานะคะจะเป็นสูตรลับของร้านซุ่มนะคะที่สามารถนำเอาไปทำได้แบบง่ายๆเลยค่ะ เคล็ดลับนะคะก็จะอยู่ที่เอสเปรสโซ่นั่นเองค่ะ สูตรนี้นะคะแฮกก็จะนำโซดานะคะเข้ามาเป็นส่วนผสมนะคะ เพื่อที่จะเชื่อมระหว่างเอสเปรสโซ่แล้วก็ตัวน้ำส้มให้เข้ากันแล้วก็ทานง่ายขึ้นสำหรับสูตรนี้นะคะสามารถใช้ได้กับเมล็ดกาแฟคั่วเข้มคั่วกลางหรือว่าคั่วอ่อน สามารถนำวิธีนี้ไปทำได้นะคะ เราจะทำยังไงไปดูกันค่ะ
เคล็ดลับของสูตรนี้ก็จะอยู่ที่วิธีนี้นะคะ ก็คือการเช็คช็อตนะคะ ก็คือเขย่าให้ช็อตนะคะโอเค อันนี้เราจะหยุดเขย่านะคะ จนรู้สึกว่ามันเบาขึ้น เดี๋ยวเราไปประกอบร่างกันค่ะ
ส่วนผสมนะคะก็จะเป็นน้ำส้มคั้นสดนะคะ หรือใครจะใช้เป็นน้ำส้มกล่องก็ได้นะคะ ส่วนนี้แคทก็จะเติมไซรัปเข้าไปด้วยนะคะ ตัวนี้จะเป็นน้ำเชื่อมปกติเลยนะคะ ก็จะคนๆๆๆให้เข้ากันก่อนนะคะ การเทน้ำแข็งนะคะ ลงในขั้นตอนนี้นะคะ จะทำให้ตัวเครื่องดื่มแยกชั้นได้สวยงามมากขึ้นค่ะ
เกือบเต็มแก้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยโซดาค่ะ นะคะ ประมาณ หกสิบมิลลิลิตร แล้วก็ตามด้วยตัวช็อตเอสเปรสโซ่ที่เราเช็คนะคะ วิธีไม่ให้นะคะ เทแล้วออกแล้วสวยนะคะ ก็คือวางช้อนโอเคนะคะ ด้วยส้ม เพิ่มความน่าทานปุ๊บนะคะ แล้วก็ใบมิ้นท์หรือโรสแมรี่นะคะ ให้ดูสดชื่น fresh fresh ค่ะ ก็เสิร์ฟได้ประมาณนี้สองแก้วนี้นะคะ เรียกเมนูเดียวกันนะคะ เป็นอเมริกาโน่ส้มหรือ กาแฟส้มนะคะ แต่วิธีการทำนะคะ ต่างกันรสชาติก็จะแตกต่างกันนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมกันค่ะ ชิมกัน อันนี้ใส่โซดา อันนี้ไม่ได้ใส่โซดานะคะ ข้อแตกต่างความสวยงามนะคะ ก็ต่างกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาชิมอันที่ไม่ได้ใส่โซดานะคะ ว่าจะเป็นยังไง อันนี้น้ำส้ม น้ำส้มกับกาแฟยังมีความขมของกาแฟนะคะ ถ้าใครไม่ชอบการทานกาแฟส้มที่ขมๆนะคะ ก็แบบนี้ก็ถือว่าอาจจะยังไม่อร่อยนะคะ อันนี้นะคะก็จะเป็นสูตรของร้านซุ่มคาเฟ่นะคะ ที่ใส่โซดาเข้าไปด้วย แล้วก็มีการเชคกาแฟนะคะ มีการเชคเอสเปรสโซ่นะคะ เพื่อที่จะลดความขมของเอสเปรสโซ่ลงนะคะ แล้วก็จะทำให้ตัวโซดานะคะ เป็นตัวเชื่อมระหว่างน้ำผลไม้ก็คือน้ำส้มนะคะ แล้วก็กาแฟนะคะ เรามาชิมกันอันนี้จะมีความซ่าทานง่ายกว่า แต่ยังหอมกาแฟอยู่นะคะ ลองมาทานได้นะคะ ที่ซุ่มคาเฟ่หรือว่าลองทำตามได้นะคะ เดี๋ยวขึ้นสูตรให้นะคะ ตามนี้เลย
เคล็ดลับก็จะอยู่ที่การเช็คช็อตเอสเปรสโซ่นะคะ
โอเค อ่าเป็นไงบ้างคะ ทานง่าย
อันนี้จะออกขมๆเปรี้ยวๆใช่
ขมขม ชอบแก้วไหนมากกว่ากัน
ชอบแก้วนี้มากกว่า
ชอบแก้วนั้น โอเค ใครได้สูตรนี้ไปแล้วนะคะ ลองทำดูว่าอร่อยหรือเปล่า คอมเมนต์บอกแคทด้วยนะคะ